Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับนักตกปลานะครับเพื่อนๆวันนี้นักตกปลาจะพาเพื่อนมาทานของอร่อยครับผมเป็นร้านซีฟู้ดเจ้าดัง อยู่ถนนสุขสวัสดิ์ซอยยี่สิบเจ็ดนะครับร้านมีชื่อว่ามังกรซีฟู้ด เนี่ยครับ เราเข้ามาก็จะเห็น กุ้ง แบบสดๆกันเลยครับผมหรือว่าเราจะชอบแบบ น็อกน้ำแข็งไว้ก็มีแล้วก็มีเนี่ยปลากระพง ตัวเบ้อเร่อ บาล่า ไซส์ใหญ่ๆ แต่ก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับผม หอยนางรมก็มีครับผมอันนี้ก็จะเป็น กั้งดอง ถ้าผมจับไม่ผิดดูไม่ผิดนะแล้วก็มียำปลาหมึก ที่เราสามารถตักไปรับประทานได้เลยครับพวกนี้ที่เขาทำสำเร็จไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นกุ้งดองซีอิ๊วเสียดายผมผมไม่ได้ชิมเมนูนี้ อันนี้ก็จะเป็น อะไรแบบเสียบไม้ก็มีอะไรฮอทดอกลูกชิ้น กระเจี๊ยบ อะไรเยอะแยะครับตามภาพนะครับผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แล้วก็มีพวกน้ำสลัดน้ำอะไรต่างๆของเขาครับ ขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีผักสด ให้เพื่อนๆดูเลยอันนี้ก็เป็นพุงแซลมอนท้องปลาแซลมอน นี่กั้งดูสิมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะร้านนี้เนี่ยบอกได้เลยเด็ดๆอันนี้ก็เป็นหอยหลอดนะผมก็จัดไปพวกกั้งพวกหอยหลอดเนี่ยผมก็ได้ปู มา หลายหมดไปหลายตัวเหมือนกันครับผมแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เพราะคนเยอะผมก็อายเขา มาดูโซนหอยอันนี้เป็นหอยแครงยักษ์ครับผมตัวเกือบเท่ากำปั้นผมนะเนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ย ของดีมากอันนี้กุ้งมังกรนะครับไม่เกี่ยวกับซีฟู้ดอันนี้เราต้องชั่งเป็นกิโลครับผมอันนี้ก็มีหอยแมงภู่หอยตลับเนี่ยปูจักจั่นผมก็ยังไม่ได้ชิมเสียดายมาก แมงดาทะเลผมก็ยังไม่ได้ชิม อิ่มก่อนส่วนปลาหมึกอันนี้ก็มีหมึกกระดองหมึกกล้วยมีแต่ตัวใหญ่ครับผม ผมมาถ่ายเนี่ยก็ตอน น้องๆเขายังไม่ได้เติมของเนี่ยผมก็จัดปูพวกนี้นะครับไปทดสอบผมก็ไม่รู้ปูอะไรตัวลายๆนี่ เนี่ย ผมก็จัดปูพวกนี้แหละที่ผมไปไปย่างกินนะ สี่เก้าเก้า แบบแบบปูสดๆก็มีนะครับเนี่ย เราต้องน็อกน้ำแข็ง เป็นปูทะเล แล้วก็มีโซนผลไม้ หลากหลายครับผมให้เราเลือกสรร แล้วก็มีพวกน้ำดื่มอะไรต่างๆแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคนเยอะจัดดูดิคนรอคิวนะครับเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมออกมาแล้ว ผมเดินทางกลับแล้วครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณครับ